ค่ะ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเราจะมาขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะคะ
ครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ แม่นเหนือคำบรรยายต้องลิขิตชะตาพยากรณ์คุณอย่าประมาทกับดวงชะตาชีวิตนะฮะ
ค่ะ ค่ะบางทีเราเช็คกันก่อนก็ดีนะคะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องภัยอะไรที่เรายังไม่คิด
ดีฮะ อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับโดนไล่ออกจากงานหรือว่าตกงานถ้าตกงานแล้วนะครับเกิดความเครียดอีกนะครับป้องกันไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะโดนเถ้าแก่ไล่ออกจากงานหรือเปล่าไปเช็คชะตาชีวิตกับลิขิตชะตาพยากรณ์ที่เบอร์
ค่ะ น่ากลัวมากนะคะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เลขเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า ห้า หก ห้า หก แม่นยำเหนือคำบรรยายนะครับ
ค่ะท่านอาจจะเตือนในสิ่งที่คุณผู้ชมแบบมองข้ามไปก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะเราไม่รู้นะคะล่วงหน้าว่าดวงชะตาจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
นะฮะ
บางทีเช็คไว้ก่อนเนี่ย เป็นเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นการไม่ประมาทนะฮะเนี่ย
ค่ะ นะคะ
เสร็จแล้วตอนนี้สาย
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะเปิดสายกันนะคะ
มีสายเข้าไหมฮะถ้าไม่มีขอประชาสัมพันธ์นิดนึงคุณกิฟต์นะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางไปลำพูน
อาจารย์
ไม่ทราบว่าอาจารย์จะขึ้นเหนือไปทำอะไรคะ
ไปภาคเหนือ คือนะครับอดีตรัฐมนตรีนะครับอดีตรัฐมนตรีท่านจะเชิญ
เห็นว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์
ใช่ที่ลำพูนผมจะเดินทางไปวันพฤหัสบดีนะฮะแต่ไม่ได้ขับรถไป
ค่ะ
เดินทางไปลงที่เชียงใหม่
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพนักท่านเนี่ยอดีตนะครับท่านจะขับรถมารับ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ผมถึงบอกไงฮะทุกชนชั้นนะครับเราไม่ได้แบ่งแยกศักดินาว่าใครจะสูงใครจะต่ำสามารถที่จะเรียนรู้พลังนะครับพลังของฟ้าหรือสนามพลังแม่เหล็กโลก
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนว่าอดีตรัฐมนตรีท่านนี้คือมาเรียนกับอาจารย์ได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ นะครับ คือผมก็ไม่รู้เพราะว่าคนที่เข้ารับการอบรมเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เสร็จแล้วการใส่ใจกับสิ่งต่างๆนะครับความเป็นอยู่ถือว่าถูกต้องเราไม่ได้งมงายแต่เราใช้หลักของความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ คือฮวงจุ้ยนี่อาจจะแบบไม่ได้ง่าย แต่ก็คือไม่ยากเกินไป ถ้าเราใส่ใจตั้งใจที่จะเรียนรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือมันอยู่กับบุคคลที่จะให้ความรู้
ค่ะ
นะครับเนี่ยถ้ากล้าให้ นะครับเนี่ยกล้าให้ก็ต้องกล้าสอนนะครับอย่าปิดบังเพราะว่าคุณต้องคิดนะครับว่าวิชาตัวนี้ มันเป็นวิชาสถิตินะแล้วก็เกิดขึ้นมาหลายพันปีดังนั้นเนี่ยนะฮะควรที่จะศึกษาไว้เพื่อไม่ให้เสียลูกคน
ค่ะ อาจารย์คะ
ตอนนี้
เดี๋ยวมีสายเข้าค่ะ จากคุณดาวันนะคะ
ดาวันหรือดาหวัน
ค่ะ
ดาหวัน
ดาวัน สวัสดีค่ะ คุณดาวัน
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรจะมาปรึกษาอาจารย์คะ
อยากจะทราบว่าบางทีเหมือนมีโชคแต่มันมันมันก็ไม่ได้โชคอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
ไม่ไม่ได้โชคเลยนะครับบ้านคุณหันสู่ทิศอะไรครับคุณดาวัน
ถ้าจะถ้าเขาก็ว่าหลังบ้านอยู่ทิศใต้อยู่อยู่นอกบ้านนี่ขวามือไปทิศตะวันออกค่ะ
เดี๋ยวนะใช่แล้วหลังบ้านทิศใต้หน้าบ้านทิศเหนือขวามือเป็นทิศตะวันออกเวลาคุณยืนหน้าบ้านถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะเสร็จแล้วบ้านนี้ไม่มีโชคลาภคุณมีไปตั้งน้ำไว้ที่ซ้ายขวาของของบ้านไหมอันนี้เดี๋ยวผมเขียนให้คุณดาวันดูแล้วกันนะบางครั้งเนี่ยคุณไปตั้งน้ำผิดสองข้างนี้ไม่ให้ตั้งน้ำนะฮะใต้
ค่ะ มีมีมีแต่หลังบ้านอย่างเดียวค่ะตรงไป
ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวคุณต้องดูก่อนคือบางครั้งเนี่ยนะครับความเสื่อมของลาภคุณไปกระตุ้นมันคุณก็เลยไม่ได้ลาภอ่ะคุณดาวันดูนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมไม่รู้องศาเพียงแต่ว่าถ้าบ้านคุณเวลาคุณบอกยืนออกหน้าบ้านแล้วขวามือคือทิศตะวันออกก็ใช่หลังบ้านทิศใต้หน้าบ้านทิศเหนืออย่าพยายามไปกระตุ้นน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาถ้าคุณอยากจะมีลาภคุณกระตุ้นมันตรงนี้ตรงตำแหน่งตรงหน้าประตูหรือถ้าประตูคุณอยู่ข้างนี้ข้างนี้ก็ไม่ค่อยดีพยายามเปิดรับตรงกลางสองข้างมันเป็นดาวแห่งความเจ็บป่วยและ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลาภเสื่อมเข้าใจไหมครับ
ค่ะไม่
นะฮะเอาลงได้แล้วฮะ
ทิศทิศทิศเหนือทิศเหนืออยู่ตรงไหนคะ
อาทิตย์เหนือเมื่อกี้คุณไม่ได้ดูแล้วฮะหน้าบ้านคุณไง
อ๋อทิศเหนือทิศเหนือคือ อ๋ออยู่ตรงหน้าบ้านใช่แล้วค่ะหลังบ้านตะวันออก
อ่าคุณบอกว่าเวลายืนหน้าบ้านขวามือคือตะวันออกเนี่ยตะวันออก
ค่ะค่ะค่ะ
ซ้ายมือตะวันตกพอ
ใช่ค่ะ
บ่ายคอยแล้วแดดมาทางนี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่นะใช่เลยครับผมผมก็ว่าใช่
ค่ะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการตั้งน้ำ
นะ เสร็จแล้วเอาผมถามคุณนิดหนึ่งก็ได้คุณเกิดปีอะไร
ที่ผิด
แม่ค่ะ
ชวด
สอง
ค่ะ
ฉลู
สี่เก้าแปด
อะไรนะฮะ
ปีมะแม่ปีมะแม่สองสี่เก้าแปดค่ะ
ปี ปีมะแม่
แล้วฮะอ๋อก็อ๋อโอเคนะครับให้คุณหันศีรษะทางทิศเหนือนะครับคุณดาวัน
เก้าแปด เวลานอน
ให้หัน
เวลานอนหันหัวไปทางหน้าบ้าน
ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้รหัสไม่รู้โทรมาถามอีกทีที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ นะครับหลังจบรายการทุกคำถามมีคำตอบไม่มีเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องกลัวจะโดนเสียสตังค์นะครับเพราะอาจารย์ใจดีนะครับ
ค่ะ เพราะว่าปรึกษาอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะคะหลังหลัง
โดยตรง นะครับหลังจากจบรายการที่เบอร์มือถือ
ค่ะ เดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งค่ะรอในสายคุณธัญธรนะคะ
มีอีกสายหนึ่ง ครับ
สวัสดีค่ะ
สายแรก
ยังอยู่ไหมคะ
สายแรกเราได้เข็มทิศไปแล้วนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะคุณดาวันนะคะ
คุณดาหวันอาดาวัน
จะได้เพจเข็มทิศนี้เลยนะคะ เป็นรางวัล สวัสดีค่ะ คุณธัญธรยังอยู่ไหมคะ
ท่านคุณธัญธรไม่อยู่
สงสัย สงสัยสายจะตัดไปแล้วนะคะ
ไม่อยู่ก็นะครับไม่เป็นไร อย่างเงี้ยขอเรียนท่านผู้ชมทราบอย่างสายเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอ่อก็คือว่าอยากจะมีโชคลาภนะฮะมีโชคลาภไม่เพียงพอสุขภาพต้องดีด้วยนอนให้ถูกทิศนะครับอย่าไปบั่นทอนกับดวงชะตาคนที่เกิดปีมาแม่เนี่ยไม่ถูกกับฉลูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะหารหัสของแปดทิศว่าเกิดพศอะไรสองสี่เก้าหกใช่ไหมฮะเนี่ยว่าเกิดชาวราศีไหนควรที่จะนอนซีกซ้ายซีกขวาเสร็จแล้วเดินดาวมา
ค่ะ อืม
นะฮะดูตำแหน่งดาวถ้ามันเป็นดาวสองห้าดาวแห่งความเจ็บป่วยนะครับเราก็ใช้โมบายหรือของมันวาว
ค่ะ
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าห้องนอนคุณอยู่ห้องไหนเพราะผมไม่ใช่ใช้จิตสัมผัสได้ถ้าผมจิตสัมผัสผมขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วผมหลับตาปุ๊บผมสามารถมองทะลุไปเห็นบ้านคุณแต่อันนั้นมันไม่ใช่ฮวงจุ้ยเป็นหลักของวิชาดวงดาวไม่ใช่วิชานั่งหลับตาแล้วก็นะครับสามารถบรรยายได้
ต้องไปเห็นให้ถึงที่นะคะ
ตอนนี้มีคุณสายฝน
ค่ะ
สายฝนโทรมาแล้วนะครับ
อ่าคุณสายฝน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
ค่ะ อยากจะสอบถามอะค่ะ พอดีประตูบ้านน่ะค่ะ ตรงกับทางสามแพร่ง แล้วตรงทางสามแพร่งจะมีเสาไฟฟ้าด้วยอะค่ะ จะมีวิธีแก้ยังไงอะคะ
วิธีแก้ไขนะครับ คือ ถ้าประตูบ้านเนี่ยประตูรั้วหรือว่าประตู
ประตูบ้านเลยค่ะประตูตัวบ้านเลยค่ะ
ประตูบ้านเลยฮะ ถือว่าเนี่ยเสาไฟเนี่ยเหมือนธูปดอกเดียวก้านเดียวมันจะทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะฮะและเป็นการขวางลาภนะฮะเสร็จแล้วโดนอีกเด้งหนึ่งก็คือทางสามแพร่งเรียกถนนหรือทางผีผ่านนะผีมันชอบผ่านหรืออสูรร้ายทั้งหลายเนี่ย วิธีแก้ไขนะครับถ้าบ้านคุณมีพลังงานของมังกรแต่เสียดายคุณไม่ได้เข็มทิศก็เลยไม่รู้ว่าบ้านคุณกี่องศา
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโทรเข้ามาใหม่นะคะ
นะฮะ อ่าเนี่ยถ้าบ้านคุณนะครับอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือหลังบ้านนะครับหรือหลังบ้านอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับมันเป็นทิศที่มีพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ทางพวกนี้ไม่ต้องไปกลัวมันนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นวิธีการแก้ไขหากระจกเว้าอันนึงกระจกโค้งอันนึงนะครับติดไว้ตรงเหนือเหนืออ่าประตูของคุณหรือตรงชั้นสองก็สามารถทำได้นะครับกระจกโค้งเอาไว้สลายพลังนะครับที่มันไม่ดีให้กระจายออกไปนะครับเสร็จแล้วกระจกเว้าสำสำหรับนะครับสลายพลังเนี่ยให้เสาเนี่ยมันหัวทิ่มลงพื้นมันก็หมดพลังแล้วเข้าใจไหมครับ
เหนือประตู ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าทิศหน้าบ้านคุณทิศอะไรผมไม่กล้าให้ทาสีทาสีตามหลักของเบญจธาตุเพราะคุณไม่รู้ทิศเข้าใจไหมครับ
เดี๋ยวต้องวัดก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะใช้เข็มทิศนำทางชีวิตของคนเราให้สู่ในทางที่ดีเข็มทิศนี่มีประโยชน์นะครับเข็มทิศอย่างนี้ก็ใช้ได้อันนี้นะครับอันนี้สวยไหม สีทองทองเข็มทิศ
สีทองสวยมากนะคะ
เห็นไหมฮะเข็มทิศนำทางชีวิต
อันนี้เป็นเข็มทิศอะไรคะอาจารย์
อันนี้ฮะเข็มทิศเขาเอามาจากประเทศอังกฤษครับเดี๋ยวหาว่าผมซื้อจากของถมอีกแล้ว นะครับมาจากอังกฤษมีฝาปิดได้นะครับห้อยคอก็สวยเวลาอาจารย์ไปไหนก็จะดูทิศดูทางก่อน
ค่ะ
นะฮะเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วเออเมื่อกี้ลืมไปอย่างนะฮะวิธีแก้คานนะฮะเหลือกี่นาทีนะผมพูดแล้วผมเพิ่งนึก
เวลาเราก็ใกล้หมดแล้วนะคะ
เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวเดินทางแล้วค่อยว่ากันไป
ค่ะ
สมมุติบ้านคุณมีคาน คานอยู่ตรงนี้นะครับคานอยู่ตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วคุณทำฝ้าไว้ใต้คาน ฝ้านี่อยู่ใต้คานนะคุณกิฟต์นะ
ค่ะ
ฝ้าปิดคานเสร็จแล้วเอาซีดีเนี่ยด้านเงาเนี่ยนะครับ ด้านเงา นะครับเมื่อกี้ยิ้มในรายการมาวางไว้บนฝ้าติดกาวสองหน้าให้มันสะท้อนคานสมมติตรงนี้เป็นคาน ตรงนี้เป็นคานนะครับ
ค่ะเหมือนสะท้อนกลับไป
ตีฝ้าไม่เพียงพอใช้ซีดีด้านเงาสะท้อนคานยกขึ้น
ค่ะ
ถ้าย้ายตำแหน่งเตียงไม่ได้เมื่อกี้ลืมพูดไปเพิ่งมานึกออกคนแก่ก็อย่างเงี้ยนะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
แก่แล้วไม่แก่เลยแก่แล้วก็ยังโอเคนะครับความรู้ก็ยังพอมีให้
<chuckles> ค่ะ
ดังนั้นในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ ท่านใดหรือลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับอยากจะมาคุยกันในทางภาคเหนือเนี่ยเราเจอกันที่จังหวัดลำพูน
ค่ะ
แล้วก็พระธาตุประจำจังหวัดเดี๋ยวจะนำมาบอกว่านะครับเป็นพระธาตุอะไรเป็นนักษัตริย์ใดสมควรที่จะไปสักการะเพื่อให้เกิดความมั่นคงและเป็นสิริมงคล
ค่ะ
กับชีวิตวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก็ต้องขอ
ค่ะ เดี๋ยวก็
ครับ
ถ้าว่าคุณผู้ชมนะคะ คงได้รับความรู้กับฮวงจุ้ยอย่างมากเลยนะคะ บางทีเราปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย อาจจะเกิดผลดีกับคนในบ้านอย่างบุพการีของเราด้วยก็เป็นการตอบแทนพระคุณท่านทางอ้อม่อย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ใช
ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกับสาระดีๆอย่างนี้กับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
ครับ
ตอนนี้ดิฉันทิติรัตน์ สิกันตพรและอาจารย์มงคลมงคลประพฤติต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ